ท่ามกลางบรรยากาศความตึงเครียดในซีกโลกตะวันตกสถานการณ์ล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกก็คือการเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาที่ได้ส่งเรือรบเข้ามาใกล้กับน่านน้ำของเวเนซุเอลาประเทศที่กำลังตกอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจ และการเมืองมาอย่างยาวนานแต่กลับยังคงเป็นหนึ่งในศูนย์กลางความขัดแย้งเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญเพราะที่นี่มีทรัพยากรน้ำมันมหาศาลและยังมีผู้นำที่ท้าทายมหาอำนาจอย่างประธานาธิบดี Nicolás Maduro การปรากฏตัวของเรือรบสหรัฐใกล้ชายฝั่งเวเนซุเอลาไม่ได้เป็นเพียงการซ้อมรบตามปกติแต่ถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณกดดันอย่างหนักต่อรัฐบาลมาดูโรโดยสหรัฐได้อ้างถึงความจำเป็นในการป้องกันการลักลอบขนยาเสพติด และการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติทว่าในมุมมองของเวเนซุเอลาและพันธมิตรนี่คือการแสดงอำนาจทางทหารและเป็นความพยายามก้าวก่ายกิจการภายใน Nicolás Maduro ซึ่งขึ้นสู่อำนาจต่อจากอูโก ชาเวสอดีตผู้นำผู้ทรงอิทธิพลแสดงท่าทีแข็งกร้าวทันทีหลังจากข่าวการเคลื่อนกำลังทางเรือของสหรัฐแพร่ออกไปเขาประกาศว่าเวเนซุเอลาจะไม่หวาดกลัวต่อการข่มขู่ และจะยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของตนมาดูโรได้สั่งระดมกำลังทหารและกองกำลังอาสาสมัครประชาชนรวมกว่า สี่จุดห้า ล้านนายเพื่อเตรียมพร้อมรับมือหากเกิดการรุกรานจากภายนอกตัวเลข สี่จุดห้า ล้านนี้ไม่ได้หมายถึงทหารประจำการเพียงอย่างเดียวแต่ยังรวมถึงกองกำลังป้องกันชาติและอาสาสมัครติดอาวุธที่ภักดีต่อรัฐบาลซึ่งรัฐบาลมาดูโรได้ฝึกและจัดตั้งขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างกำลังพลสำรองจำนวนมากที่สามารถออกมาป้องกันประเทศในยามคับขันสัญลักษณ์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดสงครามประชาชนที่เวเนซุเอลามักใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง นักวิเคราะห์จำนวนไม่น้อยเชื่อว่าสหรัฐต้องการกดดันให้มาดูโรลงจากอำนาจหลังจากถูกกล่าวหามายาวนานเรื่องการทุจริตการกดขี่ฝ่ายค้านและการบริหารเศรษฐกิจที่ล้มเหลวจนประเทศเวเนซุเอลาซึ่งเคยร่ำรวยจากน้ำมันกลับกลายเป็นประเทศที่ประชาชนหลายล้านต้องอพยพหนีความยากจนไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างไรก็ตามมาดูโรยังคงมีฐานสนับสนุนที่เหนียวแน่นจากกองทัพและจากพันธมิตรต่างประเทศเช่นรัสเซียจีนอิหร่านและคิวบา การที่สหรัฐส่งเรือรบเข้ามาใกล้เวเนซุเอลาจึงไม่เพียงเป็นการเผชิญหน้าระหว่างสองประเทศแต่ยังสะท้อนถึงความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจโลกที่ต่างฝ่ายต่างมีพันธมิตรและผลประโยชน์ในภูมิภาคละตินอเมริกาบางฝ่ายกังวลว่า หากสถานการณ์บานปลายอาจนำไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างกองกำลังสหรัฐกับกองกำลังที่หนุนหลังมาดูโรจากชาติพันธมิตรซึ่งจะทำให้ความขัดแย้งในภูมิภาคนี้ทวีความรุนแรงขึ้น ท่าทีแข็งกร้าวของมาดูโรที่ประกาศไม่หวั่นเกรง และพร้อมใช้กองกำลังสี่ ห้า ล้านคนปกป้องชาติอาจเป็นกลยุทธ์เพื่อปลุกกระแสชาตินิยมภายในประเทศท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังรุมเร้าประชาชนจำนวนมากกำลังเผชิญความลำบากจากเงินเฟ้อที่พุ่งสูงการขาดแคลนอาหารและยารักษาโรครวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่เสื่อมโทรมลงทุกวันการสร้างภาพว่ามีภัยคุกคามจากต่างชาติและการเรียกร้องให้ประชาชนรวมตัวปกป้องมาตุภูมิอาจช่วยเสริมอำนาจของเขาในทางการเมือง ขณะเดียวกันสหรัฐเองก็กำลังเผชิญแรงกดดันทั้งภายในและภายนอกประเทศ ทำให้การแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อเวเนซุเอลาอาจถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณถึงโลกว่าสหรัฐยังพร้อมจะรักษาผลประโยชน์ในซีกโลกตะวันตก และจะไม่ยอมให้ประเทศใดที่อยู่ตรงข้ามแนวทางของตนขยายอิทธิพลในภูมิภาคได้ คำถามที่หลายฝ่ายจับตามองในตอนนี้ก็คือสถานการณ์นี้จะเดินหน้าไปในทิศทางใดจะเป็นเพียงสงครามจิตวิทยา และการข่มขู่ทางการทหาร หรือจะนำไปสู่การเผชิญหน้าจริงที่อาจกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งครั้งใหญ่เวเนซุเอลาในฐานะประเทศผู้ครองทรัพยากรน้ำมันมหาศาลย่อมเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ไม่มีฝ่ายใดยอมเสียเปรียบได้ง่ายๆ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือแม้มาดูโรจะประกาศระดมกำลังสี่ ห้าล้านนายแต่ในความเป็นจริงกำลังพลเหล่านี้มีข้อจำกัดทั้งด้านอาวุธยุทโธปกรณ์งบประมาณและการฝึกฝนเมื่อเทียบกับกองทัพสหรัฐที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยและประสบการณ์การรบทั่วโลกแต่ความได้เปรียบของเวเนซุเอลาอาจอยู่ที่การรบแบบกองโจรในพื้นที่ตนเอง และการได้รับการสนับสนุนด้านยุทโธปกรณ์จากพันธมิตรภายนอก หากสถานการณ์ยังคงดำเนินไปเช่นนี้โลกอาจได้เห็นการประลองกำลังระหว่างสหรัฐและเวเนซุเอลาในรูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่มาดูโรผู้นำที่ยืนกรานว่าเขาจะไม่ก้มหัวให้กับแรงกดดันจากมหาอำนาจไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไร ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาในรูปแบบใดประชาชนเวเนซุเอลาผู้บริสุทธิ์คือกลุ่มที่ต้องเผชิญผลกระทบหนักที่สุด และนี่คือเหตุผลว่าทำไมสถานการณ์ในประเทศเล็กๆแห่งนี้ จึงไม่ใช่เพียงเรื่องภายในแต่เป็นปมขัดแย้งที่ทั้งโลกไม่อาจละสายตาได้เลย